ตัวตุ่นวิ่งชุลมุนละกะแตะกะเตาะ กระโดดละกระดุงกระดุงหัวเราะตีพุงละในป่าละเมาะ ฉับพลันเสียงตูมดังก้องทุกตัวจ้องมองหลังป่าละเมาะ เห็นกระต่ายตะโกนหน้าตื่นละอย่ามัวแต่ยืนต้องตีต้องเคาะ เร็วเร็วละอย่าช้ารีบหนีฟ้าถล่มตูมที่ป่าละเมาะ กระรอกกระแตตัวตุ่นป่าวร้องวิ่งวุ่นทุกที่ลัดเลาะ สัตว์น้อยและตระหนกตกใจวิ่งพล่านกลัวตายเห็นทีไม่เหมาะ ป่าป่วนเพราะสัตว์น้อยใหญ่ร้องไปวิ่งไปทั่วป่าละเมาะ มาเจอแม่ช้างใจดีไหนเล่ามาสิแม่จะวิเคราะห์ กระจิบและกระจอกจัดแจงบอกเหตุบอกแห่งพูดแซงแจ๊ะเจาะ แม่ช้างใช้งวงลูบหัวและเด็กๆ อย่ากลัวเจ้าอย่าใจเสาะ มามะเราควรไปดูอะไรเกิดอยู่ที่ป่าละเมาะ ที่แท้แล้วเป็นเพียงลูกตาลตกตูมสะท้านทั้งป่าละเมาะ แม่ช้างใจดีเตือนใจจะเชื่ออะไรต้องพินิจพิเคราะห์